สวัสดีครับยามเย็นนะครับวันนี้ก็ มาชิม เกาเหลาแซลมอน และก็ หอยนางรมนะครับ พิเศษพิเศษจากร้านยาย่าครับ นี่ครับ แซลมอนสดๆใหม่ๆเลยครับ แล้วก็หอยนางรมตัวใหญ่ๆ ชุดนี้ก็ประมาณ190 บาทครับ ผมไปสแกนคนละครึ่งมา เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ อร่อยมากครับสดมากครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายงด3 วัน เอาไปฉีดวัคซีนมาเข็มที่3อร่อยมากเลยครับ วันนี้คิวยาวมาก ผมไปซื้อหน้าร้านรอประมาณที่15เลย ลูกค้าเยอะมาก แล้วทุกวัน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ